ครับหลังจากเดินตึกแดงแล้วนะครับ ของวินเทจที่ตึกแดงเยอะมากๆนะครับ ใครต้องการของมือสอง เกี่ยวกับของเก่านะครับ สะสมของเก่า มาดูได้เลยนะครับที่ตึกแดงนะครับ เพื่อนๆหลังจากนั้นผมก็เดินข้ามถนนมา จตุจักรนะครับ เพื่อเพื่อนๆมาดู
สวัสดีครับ พบกับ วี ที อาร์ พง Channel นะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกตลาดจตุจักรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขายพวกเสื้อผ้าพวกอะไรนะครับ เหมือนกัน ในตึกนะครับ แต่ว่าไม่มีแอร์นะครับเพื่อน มีตลาด ขายพวก ถ้วย นี่เป็น จตุจักร มาร์เก็ต ขึ้นชื่อของเมืองไทยนะครับ ตลาดที่ใหญ่ที่สุด สำหรับข้างนอกก็เป็น ร้านอาหาร ร้านขาย น้ำ มีที่นั่งทานด้วยนะครับ
Qualcosa per...
อยู่ประมาณสิบ
นี่ <laughs> เป็นปลาย่างปลาเผา ผัดไทย ผลไม้นะครับ หมึกย่าง ปอเปี๊ยะทอด น้ำปลาหวานนะครับ ผลไม้ มาได้นะครับเพื่อนจตุจักรนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้คึกคืนมากคึกคัก คึกคักที่สุด นี่ไข่ปลาหมึก นี่มีน้องๆมาร้องเพลงด้วย มีน้องๆมาร้องเพลง
มีคำขอเดียวในวัน จะเป็นจริงได้ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้มันปรับปรุงใหม่นะครับไม่เข้ามานาน เพื่อน มี คาเฟ่ คาเฟ่ให้นั่งด้วยนะครับเพื่อน น่ารักน่ารักซุ้ม คาเฟ่ มีดนตรีสด แต่ละล็อก แต่ละซอยนะครับก็จะมีแบบ ร้านขายของ ทุกๆอย่างตรงนี้คือจตุจักร นี่กระเป๋าหนัง สองร้อยนะครับ เสื้อผ้า เสื้อผ้าช้าง โอเคนะเพื่อนยาวไปถึงสุดถนนเลยนะครับ ซอยนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในเพื่อนดูดูว่า จะมีอะไร นี่เครื่องเบญจรงค์ นะครับ ข้างในจะเป็นเบญจรงค์นะครับเพื่อน แจกกัน
อันนี้เอาไว้ใส่ได้
สวยๆครับ มีมะพร้าวนะครับ ไอศกรีมมะพร้าวหอม ไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับเพื่อน เดินให้เพื่อนดูเฉพาะข้างนอก ครับ คนเยอะมาก กางเกงมวยก็มีนะครับ ชุดมวยไทย ย้อนแสงนะครับเพื่อน นี่อาลำไย ลูกชิ้นปลาเยาวราช ทอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงที่จตุจักรนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วี ที อาร์ ผม Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย